ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูนะคะ ที่มีคนขอเข้ามาก็คือจะเป็นเมนูชาลิ้นจี่ค่ะ เป็นชาที่มีความหอมลิ้นจี่แบบวิเดียเขาจะไม่ได้เป็นแบบลิ้นจี่ที่หวานเจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะคะ หอมหวานกำลังดีค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูนะคะ ที่มีคนขอเข้ามาว่าอยากจะให้เน่แชร์นะคะ ก็คือจะเป็นเมนูชาลิ้นจี่ค่ะ วันนี้เน่จะทำชาลิ้นจี่นะคะ ในแบบที่เรียกว่าง่ายๆ สบายๆทำง่ายอร่อยแน่นอนอย่างนี้เลยนะคะสำหรับชาลิ้นจี่ที่เราจะทำวันนี้ค่ะเนี่ยก็คือจะใช้ใบชาเนี่ยที่เป็นชาของ Oriental Coffee เรานะคะ อันนี้เป็นชาไต้หวันค่ะ แต่ว่าชื่อชาไทยไม่ต้องแปลกใจนะคะ ก็ชาส้มนั่นเองค่ะ ซึ่งชาเนี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะมาชงให้ดูเลยนะคะ เรียกว่าถ้าใครยังชงน้ำชาไม่เป็นดูคลิปนี้ค่ะ เริ่มตั้งแต่การชงชาเลยค่ะ ชงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปผสมเป็นสูตรชาลิ้นจี่ได้เลยนะคะ ไซรัปลิ้นจี่ค่ะ เป็นไซรัปของดาวินชีนะคะเนี่ยก็ใช้เป็นไซรัปลิ้นจี่ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีน้ำเชื่อมนะคะ ก็น้ำเชื่อมมิตรผลธรรมดาเนี่ยแหละค่ะนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็วันนี้เน่จะชงชาด้วย French Press นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคลิปวันนี้ตั้งแต่การชงชาเลยเดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ แต่ว่าก่อนจะดูค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ วันนี้นะคะชาลิ้นจี่ที่เน่จะทำอะค่ะ เน่จะทำถึงแบบ 3 แก้ว 3 ไซส์เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านที่ขายแก้ว 12 ออนซ์ก็มีเยอะขึ้นใช่ไหม ก็อยากจะได้สูตรแก้ว 12 ออนซ์บ้าง เวลาทำแก้ว 16 ออนซ์เอาคนก็อยากได้แก้ว 22 ออนซ์ด้วย เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ค่ะ จัดเต็มเรียกว่า 12 16 22 เลยนะคะ ใครที่ขายสูตรแก้วอะไรก็มาดูได้เหมือนกันเลยค่ะ กับชาลิ้นจี่วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำน้ำชากันก่อนนะคะ วิธีการทำน้ำชานะคะก็คือ1สูตรที่เราจะใช้อะค่ะคิดง่ายๆนะคะ ก็คือน่าจะใช้ชาเนี่ยอยู่ที่ 1 ช้อนตวงนะคะ หรือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตีให้ว่าอยู่ประมาณสัก 8-10 กรัม ก็คือแล้วแต่ใครชอบเข้มมากเข้มน้อยก็ตักเอาได้เลยนะคะ แล้วน่าจะผสมแช่กับน้ำร้อนค่ะที่ 5 ออนซ์นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวนี้โบดุมตัวนี้นะคะเป็น French press ขนาด 1 ลิตรค่ะ เราสามารถทำได้ถึง 5 สูตรได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จัดเต็มเรียกว่าทำ5สูตรไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวน้ำชาที่เหลือเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะคะ เน่ก็จะแช่ชาที่ 5 สูตรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตักชามาเลยค่ะ 5 สูตรก็ 5 ช้อนค่ะ คิดง่ายๆแบบนั้นเลยนะคะ ตักมาเลยนะคะนี่นะคะ 1 ช้อนค่ะใส่ไป 5 ช้อน พอ 5 ช้อนนะคะ 1 ช้อนต่อ 5 ออนซ์ 5 ช้อนก็ 25 ออนซ์นะคะ ก็คิดง่ายๆอย่างนี้เลย25 ออนซ์นี่ก็ใส่เลยนะคะ อันนี้เป็นแก้วตวง 8 ออนซ์ค่ะ น้ำร้อนคือน้ำเดือดธรรมดาเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ใส่ได้เลยค่ะ พอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ เอาช้อนคนชาเขานิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีมันเกาะกันเป็นก้อนเดี๋ยวน้ำเขาจะสกัดได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นคนเขานิดนึงค่ะ แล้วเราก็จัดการแช่กดลงไปค่ะ ให้ตัวฟิลเตอร์เขาเนี่ย กดให้ชาจมลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจะตั้งนาฬิกาค่ะ ก็คือเราก็จะแช่ชานะคะ เอาไว้ที่ 2 นาทีค่ะ นี่ก็รอ 2 นาทีนะคะ โอเคค่ะ 2 นาทีเรียบร้อยนะคะเอาเนี่ยก็กดเลยนะคะ 2 นาทีค่ะ เวลาที่ได้เวลา 2 นาทีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เรากดแล้วเราก็เทน้ำชาออกมาเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะว่าไม่มีการว่าค่อยๆเททีละหน่อยเราแช่ชาต่อไปไม่ได้นะคะ เททั้งหมดออกมาเลยค่ะ เราจะไม่แช่ชาคือเราจะไม่แบบว่าแช่เอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวพอจะใช้ค่อยเทไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นนะคะน้ำเขาก็จะสกัดสารชาออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้ชาเราฝาดมากขึ้นได้นะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าสารชาตัวแทนนินของเขาอะค่ะ มันก็โดนสกัดมากขึ้นมากขึ้น ก็กลายเป็นชาเราจะขมไม่อร่อยนะคะ ฝาดไม่อร่อย ทีนี้เราได้น้ำชามาแล้วค่ะ จริงๆแล้วน้ำชาตัวนี้เราสามารถที่จะเก็บค้างคืนได้เลยนะคะ จะได้เป็นการหมักชาให้ชามันเนี่ย คือเรียกว่ามีการหมักแล้วก็เข้มข้นขึ้น แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวนี้มาแชร์สูตรว่าเดี๋ยวเราใช้กันเลยละกันเนาะ ทีนี้พอเราได้น้ำชามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มต้นที่แก้ว 12 ออนซ์นะคะ 12 ออนซ์เราจะใช้น้ำชานะคะที่ 3 ออนซ์ก่อนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครแช่น้ำชาค้างคืนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่านี้เนี่ยคือทำแล้วมาแชร์ให้ดูเลยค่ะ ก็พอน้ำชา 3 ออนซ์นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำเชื่อมมิตรผลค่ะที่ 10 ml นะคะ หวานมากหวานน้อยก็เพิ่มลดได้นะคะ แค่นี้เองค่ะ 10 ml เสร็จแล้วค่ะ ตัวไซรัปลิ้นจี่ของเราค่ะ เนี่ยก็จะใส่มาที่ 10 ml นะคะ เพราะนั้นสูตรจำง่ายๆเลยค่ะ ก็คือ 10 10 เท่ากัน ก็อันนี้จะเป็นตัวหัวปั๊ม 7.5 นะคะ กดมา 1 หัวปั๊ม เสร็จแล้วก็ตามมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ 10 10 นะคะ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าค่ะ ใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าสะอาด น้ำดื่มน้ำกินเนี่ยค่ะ เติมลงมาที่ 1 ออนค่ะ อันนี้ก็ใส่ลงมา 1 ออน เรียบร้อยแล้วค่ะ ชาลิ้นจี่ เดี๋ยวพอเป็นช่วงหน้าลิ้นจี่เราก็แปะลูกลิ้นจี่ลงไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่หน้าลิ้นจี่เราก็ อย่างนี้เลยเสิร์ฟอย่างนี้ได้เลยเนี่ยค่ะ คนให้เขาเย็นๆนิดนึง เพราะว่าเวลาลูกค้า แบบว่าพอได้รับจากเราไปปุ๊บลูกค้าเขาจัดการดื่มเลยเชียวแหละนะคะ ก็จะได้อร่อยพอดีนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นแก้ว 12 ออนซ์ค่ะ มีความแบบว่าวางใบมิ้นท์เขานิดนึงก็ได้นะคะนี่ก็ใบมิ้นท์วางหน่อย นี่เป็นไงคะ ชาลิ้นจี่ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะแก้ว16ออนซ์กันบ้างจ้าสำหรับแก้ว16ออนซ์ค่ะน้ำชาที่4ออนซ์ค่ะ เห็นไหมพอเราทำน้ำชาไว้แล้วนะคะจะแก้วไหนก็ง่ายแล้วค่ะน้ำชา4ออนซ์ไซรัปค่ะที่15 ml นะคะอันนี้ก็ใส่นะ15 ml หรือว่าครึ่งออนซ์ค่ะ ไซรัปคือหมายถึงน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็ไซรัปลิ้นจี่นะคะ15เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ2ปั๊มนะคะ1 2แค่นี้ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะอีก1ออนซ์นะคะที่เน่ใส่น้ำเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าคือ1เราไม่ได้ใส่น้ำชาแบบ5ออนซ์ไปเลยแต่เราใส่เป็นน้ำชา4บวกน้ำเปล่า1เพื่อที่ว่าจะได้ลดความเข้มที่มากเกินไปของชาค่ะเน่ว่าสูตรนี้จะกำลังโอเคนะคะกำลังอร่อยอร่อย กำลังสดชื่น หอมลิ้นจี่มากเลยนี่แบบกดลิ้นจี่มานี่บอกกลิ่นลิ้นจี่ไซรัปตัวนี้หอมมาก เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวนี้เติมน้ำแข็งอีกนิดนึง เพิ่มความรู้สึกแบบ fresh เนาะ วางใบมิ้นท์นะคะสะระแหน่ลงไปก็ได้ค่ะจริงๆถ้าเป็นหน้าเทศกาลลิ้นจี่นะคะเราก็แกะลูกลิ้นจี่ค่ะลอยหน้าไปสักลูก2ลูกนะคะก็ดูน่าทานแล้วเนาะต่อไปนะคะแก้ว22ออนซ์ค่ะ22ออนซ์เนี่ยจะใส่น้ำชาที่5ออนซ์นะคะเราก็เทเลยค่ะ5ออนซ์เห็นไหมพอเราทำน้ำชาไว้ง่ายแล้วค่ะ5ออนซ์นะคะน้ำเชื่อมค่ะ20 ml นะคะ20 ml นี่ค่ะใส่มาเลยหวานมากหวานน้อยก็ลดเพิ่มเอาตามที่เราชอบเลยนะคะไซรัปลิ้นจี่ค่ะ20เหมือนกันค่ะเพราะนั้นก็คือ1ปั๊ม2ปั๊มกับอีกเกือบเกือบเต็มปั๊มนะคะแบบนี้ เรียบร้อยละ เพราะนั้นถ้าใครใช้ไซรัปหัว10 ml หัวดำนะคะของดาวินชีเนี่ยก็2ปั๊มเต็มๆก็ง่ายคือเวลาคนจะบอกว่า flavor หรือกลิ่นลิ้นจี่คือ หอมแบบเตะจมูกมากอะน้ำเปล่านะคะ1ออนซ์เหมือนเดิมค่ะอันนี้ใส่ลงมานะคะหอมลิ้นจี่มากๆแล้วก็ใส่น้ำแข็ง เป็นไงคะง่ายไหมคะชาลิ้นจี่ค่ะก็ที่ขอกันเข้ามานะคะก็เน่จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะชงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะแค่เรามีไซรัปลิ้นจี่อร่อยๆหอมๆนะคะแล้วก็มีชาเข้มๆไม่ขมนะคะนี่เห็นไหมจะได้มีใบกับเขาด้วยอ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชาลิ้นจี่นะคะเน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับแก้ว12ออนซ์16ออนซ์แล้วก็22ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเนาะว่าแต่ละสูตรแต่ละแก้วเนี่ยรสชาติความหวานความหอมความเข้มของชาเป็นยังไงบ้างนะคะมาชิมกัน เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่แก้ว12ออนซ์นะคะน้องน้อย12ออนซ์ จะบอกว่าเป็นชาที่มีความหอมลิ้นจี่แบบ วิดีอ่ะคือไม่ได้หวานจัดนะคะเนี่ยคือดื่มแบบสดชื่นสดชื่นนะคะจริงๆถ้าชาแช่ค้างคืนนะคะจะเข้มกว่านี้อีกนะแต่นี้ก็คือได้ความแบบหอมชาแล้วล่ะแล้วก็หอมลิ้นจี่แบบวิดีอ่ะ ดีดีดีไม่หวานเกินไปนะคะ16 ออนซ์นี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ รสชาติเป๊ะมากดีมากค่ะหอมหวานกำลังดีค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าไซรัปลิ้นจี่ตัวนี้เนี่ยความ flavor ของเขาอะค่ะมันแบบมันขึ้น nose ขึ้นจมูกมากๆเลยดี เขาจะไม่ได้เป็นแบบลิ้นจี่ที่หวานเจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะคะเรียกว่าหวานสุภาพ <laughs> ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เป็นว่าเราก็ได้มาเป็นชาลิ้นจี่ที่ดื่มเบาๆสบายๆนะคะไม่รู้สึกหวานเกินไปหรือหนักเกินไปหรือเข้มเกินไปค่ะสูตรที่เน่แชร์วันนี้เน่ว่าโอเคเลยนะสำหรับร้านไหนที่อยากจะขายเป็นชาลิ้นจี่เพราะว่าเรามีไซรัปอยู่แล้วเรามีชาอยู่แล้วนะคะก็ทำเพิ่มเมนูขึ้นมาค่ะเผื่อจะได้เป็นเมนูอร่อยๆนะคะประจำร้านอีกสักเมนูหนึ่งที่ดื่มสดชื่นสดชื่นยามบ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็เน่มาแชร์ให้แล้วนะคะสำหรับสูตรชาลิ้นจี่3แก้วเลยค่ะ12 16แล้วก็22ออนซ์นะคะดูแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์กันได้ค่ะหรือว่าอยากจะมีคำแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติมเน่ก็ยินดีมากๆเลยนะคะอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูสูตรอะไรนะคะก็บอกเข้ามาค่ะเดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆหาเมนูอร่อยๆนะคะมาแชร์ให้แล้วก็อย่าลืมนะคะชอบก็ช่วยกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้เน่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกันไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆอร่อยๆมาอีกนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูชาลิ้นจี่3สูตร3แก้วเลยนะคะก็ไปลองทำตามกันดูได้เลยค่ะรับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอนค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะขอบคุณค่ะ